ชยาสาสนากตาพุทธาเชวามาลังอวาหนังจตุสัจจาสพัง รสังยะรสังเยวิสุงวิปิงสุงชนา นราสภาตัณหังกราทโยพุทธาทวีสตินายกาสัพเพปฏิหิตาไมหัง อัฏฐเกเตมุทิสาระสีเสปฏิหิตาไมหัง พุทโธธัมโม ทวิโรจเน สังโฆปฏิหิโตไมหัง อุเรสภาคุณากโร ทัทายเยเม อนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกธัญโญปฏิภาคสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหามาโน อุภาสุงวามะโสตเก เกสโต ปิฏฐิภาคสมิงสุริโยวะวะภังกโรนิสินโสนิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนีปุงพโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเน นิจจังป ปฏิ ปฏิถาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโลจะปุณอุปาลี นัฏฐสีวลี เถระปัจจะอิมาชนา นะตะเลติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถระ วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชรันตาสีลเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนัง ปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเม อังคุลีมานาลกัง อันทะโม ลปะ ลิตัญจาทานาติยสุตตกัง อากาเสชะ ทานังอาสิเสสาปการะสันทิตา ชินานา นวรสาวิตา ตปสการะสังกตา วาตาปิตาทะสัญชาตา พาหิรัญชันทันตุปัทวา อเสสาวินยัง ยันตุอนันตชินา เตชะสาวัสโต เมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัชระมัชฌัมหิวิระ วิหะระตังมหีตะเล สทาปาเลนตุสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิ ตุปันทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิ ตันตาลายโย สันธัมมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัญชะเลติ พาหุงสมัสสมปิติมิสทามุทันตังคีเมขลังปุริสโทรัสเสนะมานัง ปานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเรกะมะพิชุพิยุชิตาสัพพะรติง โหรัมปนา ลวะกะมะขะมัทธายะขะ ขันตีสุทัฏฐวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคัชวลังอติมันตภูตัง ทาวาขิจะมัสสานีวะ สุทานุนันตัง เมตัมภุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขะ คถติ หัตถสุทานตันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อินทีพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวากันทามุตตลังอิวังคัพพินิยาจิตจายาสุทธ วจนัง อานะกายามะชัม มัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามัตติสัจจกวาทะเกตุง วาทาภิโลปิตามนัง อติอันทะภูตัง ปัญญาปทีปชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนัฏฐภุชคังวิพุทังมหิถิง ปุตเตนะเพ เถระภุชเคนะ มัทธาปยันโตอินทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขหะ ทิฏฐิภุชเคนะทุทัฏฐหัตถังธัมมังวิ วิสุทธิชุติ มิถิภากาธิภานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถาโยวาจโนทีนาทิเนสรเตมัต มัตตที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปถาวานิโมกขังสุขังอธิคะ เมยาสโน สัมปัญโยมหาการุณิโก นาโถหิตยาสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะโหตุ เตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานัง นัตถิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยัสสุชยมังคะเล อปราชิตะปังกะเลเส สีเสปทวีโปคะเล อภิเสเกสัพพาพุทธานังอัคคัปปัตโต ปโมทติสุขสุตัง สุมังคลัง สุปปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโต สุขโณ สุมุหุโตจะ สุยิฏฐัง พระหมะจะริสุปทิปทาคินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินัง มโนกัมมังปทาคินีเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานะ ลภันตันเถปทาคิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติ วิหาราวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะ ทาเนนะภวันเตปู ปูชิตาโสถิงกโรเตถะวิหารามัทะเลเถรา จามัชฌานวกาจาวิคโวสารามิกาทานาปติอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุทธาเยปิจะอัฏฐสัพพวาสังเททะชตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมาวลังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรตุสักขยังถาตุจิรังธัมมังเอ๊ะ ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราจะปุคลาสังโฆโหตุ สมัคโคจะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมะจาริโนวุฒิงสัมปา ปุณยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุ สัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวันสตุพุทธิภาวายะสัตตสัตตานัง สมิทธังเนตุ เมธานิงมาตาปิตาจะอัจจะ ระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจานิทุกขา ภายัมปัตตาจานิพยาโสกัปปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภาตัง ปุญญะ สัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทัฏฐันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคาตา สัพเพพุทธาปรปตา ปัจเจกานะจะยังพลัง อรหัตตานันจะเตเชนะลังคาภัทธานิสัพพโส โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรตัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสุภาเทวตา สัมภาธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรตัง โหนตุสุภามังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรตัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดมนต์ สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ